ไปเลยอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่ว่าเขาเกี่ยวกับนิด้าสัมพันธ์สุสุราษฎร์ธานีนี่ครั้งที่ยี่สิบเจ็ดนี้เขาจะจัดกิจกรรมนิด้าสัมพันธ์ครั้งที่ยี่สิบเจ็ดแล้วแหละประธานรุ่นนิด้ารุ่นที่สามสิบเอ็ดก็เชิญศิษย์เก่านิด้าหรือว่าหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตศูนย์การศึกษาสุราษฎร์ธานีรวมงานเทศกาลประจำปีนิด้าสัมพันธ์ครั้งที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
อืม
นายพีรณัฐนาคสุวรรณประธานรุ่นนิด้ารุ่นที่สามสิบเอ็ดในฐานะประธานจัดงานก็บอกว่าสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าได้มาเปิดหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตศูนย์การศึกษาสุราษฎร์ธานีเป็นเวลาเกือบสี่สิบปีแล้วค่ะผลิตบัณฑิตมากมายออกมารับใช้สังคมทางภาครัฐภาคเอกชนองค์กรต่างๆเพื่อเป็นการระลึกถึงคณาจารย์แล้วก็เพื่อนรวมรุ่นเพื่อนรวมหลักสูตรก็มีการจัดงานนิด้าสัมพันธ์ขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีปีนี้ก็เป็นครั้งที่ยี่สิบเจ็ดแล้วจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่โรงแรมแก้วสมุยรีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีในธีมนะเขามีนะ Back to School
อื มครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเพียนัท นาคสุวรรณนะครับ ประธานนิด้าสุราษฎร์ธานีนะครับผม ปีนี้วันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ จะมีการจัดงานนิด้าสัมพันธ์ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ณ โรงแรมแก้วสมุยนะครับ ในธีม Back to School นะครับผม อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องๆทุกคนนะครับ ที่มีความสัมพันธ์กับนิด้าหรือว่าเป็นศิษย์เก่านิด้าก็ดีนะครับ มาร่วมงานกิจกรรมครั้งนี้กันนะครับ หวังว่าทุกคนจะมาร่วมงานกันนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคน